ติดตามคอลัมน์ดาวดำ สภาสถานที่เปลี่ยนสันดานหาเสียงขยันคว้าชัยหลังยาว แฉสวสองร้อยคนเข้าที่ประชุมแค่ สิบหก คนเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่เรียกขานกันว่าผู้ทรงเกียรติทำตัวน่าอดสูขาดจิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบ แถมบางครั้งก็ยังเรียกร้องให้ผู้อื่นให้เกียรติแต่กลับไม่ให้เกียรติผู้อื่นเลย ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนจากการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่อาคารรัฐสภา ที่มีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานการประชุมในวาระการพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติหนี้สาธารณะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างที่หน่วยราชการชี้แจงรายละเอียดตอบข้อซักถามที่มีสวนั่งอยู่ในห้องประชุมไม่ถึง ยี่สิบ คนจนพลเอกเกรียงไกรทนไม่ไหว กล่าวเชิงตำหนิว่าระหว่างที่หน่วยงานมาชี้แจง ผมนั่งนับสวในห้องประชุมมีเพียงแค่ ยี่สิบห้า คน เวลาผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงพบว่ามีสวนั่งอยู่แค่ สิบหก คนเท่านั้น พลเอกเกรียงไกรระบุว่าทุกคนเป็นผู้ทรงเกียรติออกไปแล้วก็พยายามจะกลับเข้ามาเพื่อให้มีคนมาชี้แจงได้ชื่นใจ อย่าสะท้อนไปยังสวแม้จะมองว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญแต่หน่วยงานทำตามหน้าที่สวก็จะน่ารับฟังข้อมูลต่างๆไม่มีติติงอะไร แต่นั่งเป็นประธานจะเห็นว่าจาก ยี่สิบห้า คนหรือ สิบหก คนฝากสมาชิกทุกคนเป็นคำตำหนิที่ไม่ต้องอธิบายให้มากความว่าพฤติกรรมเป็นเช่นไรประชาชนผู้เสียภาษีที่มีความรู้สึกติดลบกับสวชุดนี้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ยังยิ่งขาดศรัทธาหนักกว่าเดิมเพราะทันทีที่รู้ผลการเลือกตั้งสวจากสูตรพิสดารหนึ่งเดียวในโลกความคาดหวังของประชาชนก็ถดถอยแล้วแถมมีการบูลลี่หนักกว่าสวที่เผด็จการทางการทหารอีกด้วย หลายกลุ่มอาชีพต่างก็ไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงแต่สังคมก็ยังให้โอกาสอยากจะให้สวทั้งหลายช่วยทบทวนถึงการเขียนแนะนำตัวและวิสัยทัศน์ว่าช่วงนั้นได้เขียนอะไรไว้บ้างส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้าได้รับการเลือกตั้งจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดพอถึงเวลาจริงๆออกแนวไม่สนใจการประชุมทั้งๆที่เป็นภาระหน้าที่ครั้นเปรียบเทียบกับรายได้และสิทธิพิเศษที่เป็นภาษีของประชาชนยิ่งปวดร้าวหนักไปอีกสวหนึ่งคนรัฐต้องเสียภาษีจ่ายประกอบไปด้วยเงินเดือน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทเงินเพิ่มอีก สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาทรวมเป็นแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือนสวสามารถมีผู้ช่วยได้อีกแปดคนแยกเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวหนึ่งคนเงินเดือน สองหมื่นสี่พัน ผู้ชำนาญประจำตัวสองคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นเงินแล้ว สามหมื่น บาทผู้ช่วยดำเนินการประจำตัวห้าคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนอกจากนี้ยังมีเงินประจำที่ได้รับทุกเดือนยังมีสิทธิประโยชน์แล้วก็สวัสดิการต่างๆประกอบด้วยการเดินทางไปต่างประเทศกรณีเบิกเหมาจ่าย สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อวันต่อคนไม่ได้เบิกเหมาจ่ายค่าอาหารเครื่องดื่มโรงแรม สี่พันห้าร้อย บาทต่อวันต่อคนค่าทำความสะอาดเสื้อผ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อวันและค่าใช้สอยเบ็ดเตล็ดอีก ห้าร้อย บาทต่อคนต่อวัน จากตัวเลขที่ยกมาเพื่อสื่อให้เห็นว่าชาวบ้านต้องจ่ายภาษีอุ้มพวกสวหรือว่าสสเป็นเงินจำนวนมากแม้แต่การประชุมสภาหรือกรรมาธิการล้วนเป็นหน้าที่หลักรัฐต้องจ่ายค่าเดินทางและค่าเบี้ยประชุมให้อีกต่างหากจึงไม่แน่ใจว่าในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนอกจากสวสิบหกคนที่อยู่ในห้องประชุมเบิกค่าเดินทางแล้วมีสวคนไหนบ้างที่เบิกค่าเดินทางเช่นเดียวกับสวทั้งสิบหกคนประธานสวหรือรองประธานสวควรจะเปิดพิจารณาให้สาธารณชนได้รับทราบบ้างเพื่อเยาวชนจะได้ไม่เอาเป็นแบบอย่างถึงความไร้ยางอายของผู้ทรงเกียรติเหล่านั้นเผื่อในอนาคตถ้าเยาวชนมีโอกาสได้รับเลือกเป็นผู้ทรงเกียรติเดินเข้ารัฐสภาจะได้ไปล้างอาถรรพ์ที่สภาทำให้สันดานคนเปลี่ยนจากขยันช่วงหาเสียงกลายเป็นพวกหลังยาวเมื่อคว้าชัยให้หมดไป